คุณเดินลงมาเนี่ยคุณหล่อขึ้นมาไม่ใช่หนึ่งอันดับแน่นอนสองถึงสามอันดับแน่นอนครับ สวัสดีครับอ้น พี วาย เค ครับผมวันนี้จะมาเล่าเรื่องสนุกๆให้ทุกท่านฟังมีเทคนิคสำหรับผู้ชายผู้ชายที่จะเลือกรถรุ่นนี้นี้นะครับ คุณขับแล้วเนี่ยคุณจะหล่อขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับเดี๋ยวไปดูกันว่าความคิดเห็นของผมเนี่ยมันตรงกับคุณหรือเปล่า มาเริ่มกันเลยฮะ มาเริ่มกันจากรถกลุ่ม city car ก่อน city car ขับสบายๆแต่ทำให้คุณหล่อขึ้นมาได้คันแรกคุณเห็นด้วยไหมครับ Honda Civic ผู้ชายที่ใช้ Honda Civic เนี่ยเป็นผู้ชายที่มีเอกลักษณ์ในการเลือกซื้อรถ เป็นผู้ชายที่มีความเท่ๆ เพราะด้วย Honda Civic เนี่ยเป็นรถที่มีการตกแต่ง มีดีไซน์ที่มีความสปอร์ต นะครับ บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของผู้ชายคนนั้นๆ รวมไปถึง Toyota Altis Toyota Altis ตัวใหม่รุ่นใหม่ๆ โฉบเฉี่ยวมากนะครับผม ดีไซน์ออกมาแล้วก็จะสวยมาก นะครับ บ่งบอกถึงความมีเอกลักษณ์ในการใช้รถ ถัดมา ถัดขึ้นมานะครับ รถใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เป็น Honda Accord คุณเห็นด้วยไหม กลุ่มคนใช้ Honda Accord เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่คนที่ใช้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีอีกเขามีความมีระดับอีกระดับหนึ่งในการเลือกใช้รถมีความอบอุ่นรวมไปถึง Toyota Camry อย่างเงี้ยฮะพวกนี้คือกลุ่มที่สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ เป็นกลุ่มที่สามารถใช้ได้ตลอดเลย แล้วก็ทำให้คุณเองเนี่ยดูดีดูภูมิฐานได้ มารถยุโรปมั่งอย่างรถยุโรปนะครับ คนที่ขับสองรุ่นนี้หล่อขึ้นมาทันทีจริงๆนะเบนซ์กับ บี เอ็ม มันบ่งบอกถึงความมีเอกลักษณ์ความภูมิฐาน ถูกไหมครับ ความประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณผู้ชาย ถัดขึ้นมาอีก ถ้าคุณอยากจะเอาแบบปังปังปุริเย่ไปเลย ก็เป็น Porsche ก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่รับรองได้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน คุณเดินลงมาเนี่ย คุณหล่อขึ้นมาไม่ใช่หนึ่งอันดับแน่นอน สองถึงสามอันดับแน่นอนครับสำหรับ Porsche นะครับผม ฝากไว้ครับที่เล็กๆน้อยๆในการเลือกใช้รถครับผม อี พี นี้ขอบคุณมากครับ อ้น พี วาย เค ครับผม